จังหวะต้องแต่งหน่อยนะครับทาง เรื่องของฟิลิปปินส์เปิดลูกนี้วิ่งแข่งกันโอ้โหเอาสายเหลี่ยมที่ใหญ่กว่าแล้วก็ยิงเลยบอลย้อยชนคานครับโอ้โหไม่โดนครับไทย จังหวะซ้ายยิงข้ามศีรษะของวราพรแล้วแต่ว่าไปตกบนคานนะครับ อยู่ที่ทางหมายเลข8นะครับชัลเลอร์ พลิกแล้วก็ยิงเลยครับบอลตกพื้นเอ้าบอลลอดขาโอ้โหเข้าประตูไปแล้วครับหรือเปล่าฮะยังไงครับอาจจะต้องเช็คดูครับ ผู้ตัดสินให้เป็นประตูของ ฟิลิปปินส์ครับโอ้โหลูกนี้ไม่น่าเชื่อครับเหมือนจะไม่มีอะไรดูอีกทีนะครับจังหวะพลิกของแชลเลอร์แม็กแดเนียลแล้วยิงไกลบอลตกพื้น โอ้โหบอลนี่ทางวราพรตั้งใจจะแตะบอลลงพื้นก่อนนะครับ กลายเป็นว่าตกพื้นแล้วลอดขาวราพรเข้าประตูไปเฉยเลยครับ โอ้แล้วเหลืออีกไม่ถึง10 นาทีครับเกมจะจบแล้ว
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหา ใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ให้เธอได้รู้ นี่แหละใจของคน ที่แท้ ยังยิ่งใหญ่ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไป เมื่อนั้นใจจะไม่แพ้